ทีนี้ถ้าธรรมะที่ควรละธรรมะที่ควรละ อันนี้หมายถึงอะไรเน้นที่มานะคืออัสมิมานะ อันนี้ควรละมากๆแต่ว่ามานะเนี่ยจะละละได้ยังไง นักคิดนะเอ๊ะมานะจะละได้ยังไง อ๋อเหรอไม่แน่นะฟังมากมานะต่างหากอีก เขาบอกว่าถ้าฟังมากๆนะเป็นปัจจัยแห่งมานะมาก สำหรับบางคน ไม่ใช่บางหรอกดูจะหนาเหมือนกันนะ หนาคนเลยแหละ เพราะเพราะอะไรเดี๋ยวนะมามาดูว่าอาหารของมานะเขาเป็นยังไง อะไรหนอเป็นอาหารของมานะ เอาเอาตัวมานะก่อนนะมานะเกิดร่วมกับจิตกี่ดวงตัวเขาเองจริงเกิดร่วมกับโลภะสี่โลภะสี่กับ โดยสูตรนะ คูณอารมณ์หกทีนี้ในอารมณ์หกที่เป็นอารมณ์ของมานะเนี่ยเป็นอารมณ์ประเภทไหน ประเภทปิยรูปสาตะรูป รูปตัวนี้แปลว่าอะไรนะ สภาวะ ผู้ใดที่มีสภาวะที่น่ารักน่าปรารถนามากๆอันนั้นน่ะมานะมาก สภาวะที่น่าปรารถนาโดยทั่วๆไปคืออะไรหนึ่ง เอาแบบหยาบๆคร่าวๆก่อนก็คือเอาโดยโคตร โดยตระกูล ตระกูลกับโคตรอันเดียวกันนะ โดยรูป โดยรูปโดยสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งนะเช่น สีก็น่าปรารถนาเสียงก็เพราะเป็นต้นนะมีสีมีกลิ่นมีรสมีอะไรหนึ่งพวกนี้ก็ เป็นที่ตั้งแห่งมานะเช่นนะนะคนที่มีรูปดีมี เสียงดีมีกลิ่นดี มีรสดีเนี่ยนะรสดีก็อาจจะฝีมือในการทำรสนะนะหรือว่าอาจจะมีโพธพะดีอย่างเงี้ยหรือว่าถ้ามีธรรมารมณ์ดีก็ความเป็นพหูสูตรหรือธรรมกถึกแต่ทางธรรมะนะ ธรรมกถึกหรือว่าวินัยธร หรือว่าเจ้าหมู่เจ้าคณะ เจ้าหมู่เจ้าคณะเป็นต้นโดยที่สุดแม้กระทั่งหัวหน้าสายบิณฑบาตนั่นเถอะถ้าทางเนี่ยนะ มันก็เพราะฉะนั้นก็ทั้งเป็นคือถ้าเป็นพี่ก็มานะในความเป็นพี่ว่าก็แต่ฉันพี่อะแกน้องเนี่ยนะสรุปแล้วเป็นที่ตั้งแห่งมานะหมดขอให้มันสิ่งนั้นเป็นของดี สรุปว่าถ้ามีดีแม้แต่หน่อยเดียวก็ยังเอามามีมานะหมด มันมานะนี่อาศัยได้ กับทุกเรื่องอย่างบางแห่งเนี่ยเขาบอกว่า ฉันเนี่ยมีศีลคนอื่นเขาไม่มีศีลเหมือนฉันนี่ก็มานะที่ตั้งแห่งมานะทีนี้ต่อไปอะไรอีก สมถะฉันนี่ได้สมถะนะสมถะฉันได้ปฐมฌานในพวกนั้นฟุ้งซ่านทั้งนั้นแหละ สงบฉันอยู่คนเดียว นะก็สองก็ฉันได้ทุติยฌานนะก็มานะตติยฌานจตุตฌานจนถึงได้เนวสัญญานะก็เป็นที่ตั้งแห่งมานะ นะฉันเนี่ยเป็นผู้ที่เจริญวิปัสสนาพิจารณาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไอ้พวกนั้นนั่งหน่อยเดียวก็ไม่เคยคิดเลย นะเพราะฉะนั้นก็มานะอีกก็อย่างหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นโลกียธรรมทั้งหมดที่น่าปรารถนาน่าพอใจก็เป็นที่ตั้งแห่งมานะ หรืออีกในหนึ่งก็คือความสุขทั้งหลายแหละก็เป็นที่ตั้งแห่งมานะ อุเบกขาเวทนานะก็เป็นที่ตั้งแห่งมานะแต่ว่าฉันเนี่ยทุกข์มากกว่าประเภทนี้ไม่ค่อยเอามาเปรียบไม่ง่ายนะ แต่ก็มีบ้างแต่ก็ส่วนทั่วๆไปแล้วโดยลำพังอ่ะจะเป็นอย่างนี้อันนี้ถ้าเป็นลักษณะของมานานุสัยนะจะเอาของดีที่ที่มีอยู่ไปเปรียบ แต่นะของดีที่ที่มีอยู่ไปเปรียบแต่ถ้าของไม่ดีก็ไม่ค่อยเปรียบแต่ทีนี้ไอ้ของดีเหล่านี้เนี่ย ก็มาแบ่งว่าฉันเนี่ยดีมากกว่า ดีเท่า หรือว่าดีน้อยกว่า ก็อย่างนี้แหละก็เอาของดีๆเหล่านี้แหละไปเปรียบเนี่ยนะเช่นฉันเนี่ยมีความสุขมากกว่า เฮ้ยเรากับเขามันสุขพอๆกันนั่นแหละ แล้วก็ไอ้เขาเนี่ยสุขน้อยกว่าเรานะอย่างเงี้ยก็เอาเอาสุขอย่างใดอย่างหนึ่งมามาเปรียบแต่ว่าอย่าลืมว่ามานะเกิดร่วมกับโลภะนะเป็น มีโมหะเป็นมูล มีโลภะเป็นมูล มูลไม่ค่อยดีรากไม่ค่อยสวย ทีนี้จะกำจัดมานะได้คืออะไร นะอย่าลืมว่าอัสมิมานะ อัสมิมานะก็เท่ากับว่าเราเป็นนั่นอย่างนั้นเถอะ แต่ในพระไตรปิฎกนิยมแปลว่า เราเป็นนั่นเราเป็นนั่นแต่จริงก็คือนั่นเราอ่ะคือเนี่ยความดีของเรามีอย่างเงี้ยแต่ก็ไปเกณฑ์ว่าฉันเนี่ยดีมากกว่าดีเท่าดีน้อยกว่าก็ไปคูณกันไป อันนี้ลักษณะของมานะ ทีนี้ไอการที่จะละมานะอันนี้ได้เนี่ยต้องทำยังไง ก็เจริญอนิจจานุปัสสนา คือถ้าสำคัญเอาสิ่งใดมาเปรียบโดยมานะนะก็ต้องยกสิ่งนั้นนะมาพิจารณาโดยความเป็นของไม่เที่ยง ถ้าจะถือมีมานะเพราะอ่ะนะถือมานะเพราะรูปก็พิจารณารูปโดยความเป็นของไม่เที่ยง